สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของโปรแกรม xpangya เวอร์ชัน 2.4 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็มีการอัปเดต เพิ่มฟีเจอร์มานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเราเปิดโปรแกรมมานะครับ ก็อัปเดตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับผมเอาจอไว้ตรงนี้ก่อน <coughs> สิ่งที่อัปเดตเข้ามา ก็คือแก้ pin สนาม Little Valley นะฮะ <coughs> แก้ pin หลุม 13 ไปนะครับผิดครับ หลุมน่าจะหลุม 3 ไปนะฮะแล้วก็อัปเดตในเรื่องของท่าตีครับ เพิ่มท่าตีที่เป็น curve เข้ามานะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่แรงตี spin แล้วก็ใส่ curve ไป สมมุติว่าเราเล่น curve 15 เนาะ สมมุติเนาะ เราก็ไปดูว่า curve 15 เนี่ยมันอยู่ช่องไหนนะครับ ชีตไหน อันนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ซึ่งผมยังไม่มี Excel ที่เป็นท่า curve นะครับ <coughs> ก็เลยยังไม่ได้ลอง แต่ใช้ได้ครับ พอใส่ curve เสร็จปุ๊บพอกดคำนวณปุ๊บ มันก็จะกด spin พร้อม curve ให้นะครับ ต่อไปอีกฟีเจอร์หนึ่งฟีเจอร์หาจุดสมดุลนะครับ หาจุดสมดุลที่ในเกมเลยนะครับ ไม่ต้อง capture นะครับ ปกติเวลาเราจะหาสมดุลแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเนาะหนึ่งหลุมทั้งแมตช์นะครับ เอา pink win ละกัน หลุมหนึ่งละกันนะฮะ โอเค กดไปโอ้ฝนตกด้วย <coughs> เดี๋ยวผมหาจุดวางก่อน ตรงนี้แล้วกัน 244.41 นะครับ 244.41 ผมจะใช้ท่าดังเนาะ ไม้หนึ่งครับ เวลาเราหาจุดสมดุลนะครับ เราก็ เราก็ทำยังไงเดี๋ยวผม capture พวกองศาให้เรียบร้อยก่อนลม 4 F11 เรียบร้อย ทีนี้ อันนี้ระยะ 98 18 โอเค ลมไปทางซ้าย ลูกเอียงไปทางไหนเราก็ดูนะครับ โดยที่ โอเคพลาดลมแล้วก็ อันนี้ลูกเอียงซ้ายไปทางซ้ายลมก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ มันไม่ได้เอียงส่วนลมไม่ต้องติ๊กนะครับมันไปตามลมนะครับ ทีนี้เวลาหาจุดสมดุลนะครับ ให้เรากดสปิน9นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็คลิกที่ เกมหนึ่งดี มาสปิน9ละ ทีนี้เราก็หาเวลาเราหาเวอร์ชันก่อนอันนี้เวลาหา เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมซูมอีกนิดนึงมองไม่เห็น <coughs> เวลาหาแล้วก็เลื่อนซ้ายขวา ให้จุดน้ำเงินมันอยู่ตรงกลางนะฮะ แบบนี้ แล้วเราก็กด capture มา แล้วเราก็มาดูตรงนี้ เนี่ยเวลาเราหามันจะลำบาก อย่างเงี้ยคือสมดุลนะ เพราะว่า ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้มันเท่ากัน เห็นไหม ประมาณนี้ซึ่งมันลำบาก บางที มันลำบาก ผมก็เลยเพิ่มฟีเจอร์หาสมดุลในเกมนะครับง่ายๆก็คือปุ๊บ เอาเมาส์ไปเนี้ยไปชี้มันก็จะ เห็นเส้นทั้งสองเส้นนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับซึ่ง <coughs> มันจะเท่ากัน ทีนี้เราลองวัดดูอย่างเงี้ยสมมุติอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไป แล้วก็ดูเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่ามัน หยักมันตรงกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยตรงละ เราขยับดูตรง เนี่ยตรงแล้วครับ เห็นไหม อยากตรงกันเลยนะครับ พออยากตรงกันแล้วทำยังไง แล้วก็ capture ได้ capture เพื่อที่จะ ไปนับพิกเซลนะครับ capture เลย ปั๊บ เราก็นับพิกเซล นับไปเลยตามปกติ หรือ มันมีสัก2หยักเราขี้เกียจ capture นะครับ เราทำยังไงนะครับเราก็เอาเมาส์ไปที่นอกเกมคลิกนอกเกมหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด เราก็นับไปเลยเราเอาเส้นไปทาบตรงนี้สมมติผมนับตรงนี้นะ นับหยักได้เลยครับ ไปตำแหน่ง ประมาณนี้กด Ctrl T นะฮะ เดี๋ยวดูไอ้ตรงเนี้ย <coughs> ตรงนี้มันเป็น5พิกเซลนะ แล้วพอกด Ctrl T ปุ๊บมันจะไปรวมตรงนี้ให้นะครับเป็น5ถ้ามีอีก10มันก็จะรวมเป็น15นะครับดูตัวอย่างนะครับ5นะครับ ข้างบนนับตรงนี้นะครับ เป็น10พิกเซลนะครับเป็น15นะครับเห็นไหมครับ32 32แล้ว ตรงนี้ ผมทำวิธีนี้วิธีนับพิกเซลนี้เป็นเพราะว่า กรณีที่มีหยักไม่เยอะนะครับถ้าหยักเยอะผมว่า capture จะเร็วกว่านะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะฮะ ไม่ว่ากัน83โอเค ก็น่าจะ ครบนะครับ1 2 3 4มี5หยักเนาะก็น่าจะครบ เสร็จแล้วก็หา องศาเอียงปกตินะฮะ โอเค แล้วลองมาตีดูนะครับ ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่านะครับ ก็กดคำนวณไปเลย โอเค แรง 277.4 นะครับ <coughs> ภาพนี้เหมือนจะไม่ลงเนาะ อ๋อลงโอเคลงไป <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟีเจอร์เวอร์ชัน 2.4 xpangya นะฮะ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ ขอบคุณครับ